เมื่อวานนี้นะคะบัวได้มีโอกาสไปร่วมงานนะคะในการเปิดสาขาพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะที่ด่านมะขามเตี้ยนะคะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะแล้วก็มีชาวบ้านจำนวนหนึ่งนะคะมาร่วม แสดงความยินดีนะคะกับเสี่ยตั้มนะคะซึ่งเป็นสสในพื้นที่ที่ท่านทำงานจริงนะคะก่อนหน้านี้นะคะท่านเคย อยู่พรรคส้มนะคะแล้วก็มีความปรารถนาว่า อยากจะมาทำงานให้กับประชาชนจริงๆนะคะแล้วก็เล็งเห็นว่า พรรคเดิมเนี่ยไม่นำพานะคะก็เลยมีจุดประสงค์นะคะเสนอตัวเข้ามาหาลุงพีนะคะเพื่ออยากจะมาทำงานให้กับประชาชน แล้วก็อยากมาปรึกษาแนวทางในการที่จะช่วยชาวบ้านนะคะที่ทำการเกษตรนะคะคนบริเวณที่อยู่แถวนั้นนะทุกหลาย ๆ ครัวเรือนเนี่ยประสบปัญหาในการเพาะปลูกในเรื่องการขาดแคลนน้ำนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ครัวเรือนนะคะมีการปลูกอ้อยนะแล้วก็ปลูกมันสำปะหลัง แล้วราคาอ้อยราคามันสำปะหลังก็ราคาตกนะคะ ลุงพีก็ได้อธิบายในเรื่องของว่านโยบายของพรรคอะค่ะว่าจะช่วยเกษตรกรยังไงนะถ้าเกษตรกรมองว่าภูมิประเทศนะคะด้วยความที่ว่าแถวด่านมะขามเตี้ยหรือแม้แต่ในตัวของกาญจนบุรีเองนะคะต่อให้ติดกับแม่น้ำแควนะคะมีแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ใต้ภูเขานะแต่ในตัวเมืองกาญจนบุรีหรือแม้แต่ด่านมะขามเตี้ยเองเนี่ย หลาย ๆ ครอบครัวนะคะหลาย ๆ หมู่บ้านเนี่ยประสบกับปัญหาเวลาน้ำแล้งเนี่ยก็ยังมีความขาดแคลนของน้ำอยู่ เพราะว่าเป็นภูมิประเทศที่ คล้าย ๆ กับว่าติดภูเขานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาน้ำเวลาฝนตกเนี่ยน้ำจะเยอะแต่เวลามันไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำแล้วน้ำก็จะไหลลงจากภูเขาลงสู่ที่ต่ำแล้วเวลาน้ำแห้งเวลาหรือว่าเวลาช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยก็คือน้ำจะขาดแคลนเลยนะคะลุงพีก็เลย บอกว่านโยบายของพรรคเนี่ยหลักๆเลยอะเรื่องพลังงานมันจำเป็นอยู่แล้วนะคะแล้วก็อยากจะอธิบายให้ประชาชนแถวด่านมะขามเตี้ยได้เข้าใจว่าสิ่งที่ จะช่วยประชาชนได้ นั่นก็คือการลดต้นทุนของการทำการเกษตรและสหกรณ์ของชาวนาชาวสวนชาวไร่เองนะคะ เพราะว่าต้นทุนเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานก็ตามแต่หรือแม้แต่เรื่องน้ำมันก็ตามแต่ ถ้าต้นทุนของชาวเกษตรกรนะชาวสวนชาวไร่เนี่ยลดลงนั่นหมายถึงว่า ต่อให้คุณขายได้ในราคาที่ถูกลง ถ้าต้นทุนคุณถูกลง นั่นหมายถึงว่ากำไรคุณจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะคุณก็ยังมีเงินกำไรเหลือ แต่ถ้าคุณมีต้นทุนที่สูง แต่พอขายผลผลิตได้ในราคาต่ำนั่นอาจจะทำให้คุณขาดทุนได้ เพราะฉะนั้นแล้วลุงพีก็จะพยายามแก้ไขถึงต้นเหตุจริงๆของเกษตรกรชาวสวนชาวไร่นะคะไม่เน้นๆเลยแถวนั้นก็จะคือแบบชาวบ้านเขาปลูกมันสำปะหลังและอ้อยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วการถามว่าน้ำในการเพาะปลูกมันและอ้อยเนี่ยมันไม่ได้ใช้น้ำเยอะหรอกแต่สิ่งที่เขาขาดก็คือน้ำใช้ในครัวเรือนนะคะบางครั้งเนี่ยถ้ามันมีทางเลือกถ้าสมมุติว่า มันมีน้ำที่เพียงพอเนี่ยบัวเชื่อว่าทางเลือกในการเกษตรเขาอาจจะหลากหลายขึ้นก็ได้ แต่ด้วยความว่า พอน้ำมันไม่เยอะนะคะสิ่งที่ชาวสวนชาวไร่เขาทำได้ก็คือมันสำปะหลังกับอ้อยเพราะว่าเป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อยใช่ไหมคะแต่แนวทางของลุงพีก็คือพยายามที่จะผันน้ำนะคะโดยใช้โซลาร์เซลล์นะคะผันน้ำจากแม่น้ำแควหรือว่าแม่น้ำที่มันมีเยอะอยู่แล้วนะคะขึ้นมาเก็บกักเก็บน้ำให้ชาวบ้านบริเวณตีนภูเขาหรือแม้แต่ในพื้นที่ด่านมะขามเตี้ยเองก็ตามแต่นะโดยโครงการนี้ถามว่า <coughs> มันมีการทดลองแล้วค่ะนะคะจากผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคนไทยของเราเองนั่นก็คือคุณครูน้อยนะคะแล้วทุกวันนี้ถ้าหลายๆคนได้ไปติดตามผลงานของครูน้อยนะคะคุณครูน้อยจะมีการ ผลิตน้ำมันเองนะคะหรือแม้แต่การผันน้ำจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูงนะคะโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะมันแค่เป็นโมเดลคือโมเดลเรามีเรียบร้อยแล้วค่ะเหลือแต่กฎหมายที่จะมาส่งเสริมเพื่อที่จะใช้งบประมาณแผ่นดินนี่แหละนะคะมาสนับสนุนเกษตรกรแค่นั้นเองส่วนบุคลากรแล้วก็แนวทางอ่ะมันมีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนนะคะไว้วางใจพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะเพื่อที่จะไปพัฒนาชีวิตพี่น้องและก็ประชาชนชาวเกษตรให้มีต้นทุนในการผลิตในการปลูกพืชทุกชนิดนะคะบัวเชื่อว่าโมเดลนี้มันสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนกับทุกพื้นที่ได้นะคะลดต้นทุนนะคะพลังงานนะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเองนะคะในการเติมเครื่องจักรอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้แต่การทำให้แหล่งที่อยู่อาศัยเราเนี่ยอุดมไปด้วยน้ำนะคะโดยการผันน้ำจากที่ต่ำขึ้นสู่ที่สูง โดยใช้พลังแสงอาทิตย์นะคะโดยกลไกของโซลาร์เซลล์ที่มีการส่งเสริมจากภาครัฐมันจะดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะไม่ต้องคอย ไปแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือการ มีปุ๋ยที่ไม่ได้ที่มีราคาถูกลงนั่นก็คือปุ๋ยที่ทางภาครัฐผลิตเองนะคะส่งเสริมเองนี่คือสิ่งที่ เป็นใบเบิกทางให้กับชาวเกษตรกรไทยหรือแม้แต่ชาวสวนชาวนาชาวไร่ของคนไทยเป็นแนวทางที่คนไทยจะได้ลืมตาอ้าปากแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นแสงสว่างอะค่ะเราอย่าลืมนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยเป็นอาชีพหลักของภูมิประเทศของคนไทยเลยนะคะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีผู้นำที่มีไอเดียที่จะมาส่งเสริมให้ชาวเกษตรและก็ชาวนาชาวสวนชาวไร่ของเราเนี่ยมีต้นทุนที่ดีมีประสิทธิภาพที่มากพอในการที่จะทำเรื่องนี้หรือไม่ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วค่ะว่าจะเลือกใครมาทำหน้าที่ตรงนี้